เสียงชมสนั่นน้องแตงโม ลูกสาวตลกดัง ยิ่งโตยิ่งสวยสูงเท่าคุณแม่แล้ว เด็กสมัยนี้โตเร็วมาก เช่นเดียวกับน้องแตงโม ลูกสาวคนสวยของแจ็คและแจง ที่ตอนนี้โตเป็นสาวสวยสะพรั่งวัย 14 ปีแล้ว แถมยังเก่งมากๆ ด้านกีฬาไอซ์สเก็ต ลงแข่งคว้ารางวัลใหญ่ๆ ระดับประเทศมาแล้วหลายสนามล่าสุดแม่แจงได้ควงลูกสาวคนสวยพาไปออกเดทกันสองสาว พร้อมแชร์ภาพแม่ลูกสุดน่ารักระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า สูงเท่ากันแล้ว งานนี้ชาวเน็ตแห่กดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ สวยเหมือนแม่เลย โมเอ๋ยยิ่งโตยิ่งสวย น้องคือสวยแบบแม่มากหมดเลยค่ะ ลูกคุณแจงคือสูงมาก น้องโมคือนางแบบแน่ๆว้าว สวยจังเลยค่ะคู่แม่ลูก สวยและแม่เราดูออก หยุดมองเขาไม่ได้เลยจริงๆ ขาสวยมาก